สวัสดีค่ะ ช่อง YOU CAN DO คุณก็ทำได้นะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำดอกทานตะวันกันค่ะ นี่น่ารักมากนะคะ นี่ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะจะเป็นอุปกรณ์นะคะที่เราใช้ก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ ครีมตัดลวดค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไปก็เป็น ปืนกาวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก้านดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ก้านดอกไม้ค่ะ เทปพัน ก้านนะคะ ใช้สีเขียวเข้มค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะทำกลีบดอกทานตะวันก่อนนะคะ โดยใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองค่ะ 2 เส้นแบบนี้นะคะ มาพับครึ่งแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็น4เส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งอีก ครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วหยิบมาเส้นหนึ่ง แล้วอีกเส้นหนึ่งเราก็ คล้องไปเลยค่ะ ทั้งหมด3เส้นนะคะ ที่คล้องนะคะ เส้นหลักจะมีเส้นเดียว พยายามไม่ให้ทับกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พัน 1-2 รอบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รวบลงมาข้างล่างเลยค่ะ พยายามเรียงเส้นกันนะคะ นี่ค่ะ พอเรียงเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เอาไม้บรรทัดมานะคะ จะได้เท่ากันทุกกลีบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ วัดไปประมาณ 5 เซนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จิกไว้แบบนี้นะคะ จิกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นมา1เส้นแล้วก็พัน ให้รอบเลยค่ะ นี่จะได้เป็น1กลีบออกมาแบบนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งดัดให้มันบานนะคะ เราจะ ดัดอีกทีตอน ทำเป็นดอกแล้ว นะคะ ทำแบบนี้ให้ได้8กลีบนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ 8กลีบ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำใบกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้สีเขียวมานะคะ 2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งมาเลยค่ะ แล้วก็พับ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 3 เส้นค่ะ แล้วเอาสีเขียว1เส้นนะคะ มา แบบนี้นะคะ เราก็ จะใช้ ไม้จิ้มฟันค่ะ ไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆ นี่แบบนี้ พันให้สุดเลยค่ะ ดึงออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ยืดออก เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก นี่ค่ะ จะได้เป็นเกลียวแบบนี้ เอาเส้นที่เป็นเกลียวนะคะ มาพับครึ่งได้เลยค่ะ ใช้เส้นเกลียวนะคะ เป็นฐาน แล้วก็ใช้เส้นเรียบนะคะ มาคล้องไว้3เส้นนะคะ ทำเหมือนกลีบเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เรียงกันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็พัน 1-2 รอบนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ มันจะเรียงกันนะคะ จับเรียงกัน ไม่ให้มันทับกันนะคะ แล้วก็ เอาเส้น เกลียวลงมาได้เลยแบบนี้ นี่ ทำเหมือนกลีบนะคะ ทำเหมือนกลีบดอกทานตะวันเลย ใบนะคะ เราจะวัดได้5เซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จับอีกเส้นมาพันได้เลยค่ะ พันให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้เป็นใบ เกลียวออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำเกสรกันนะคะ จะใช้สีน้ำตาลนะคะ มาพันกลมๆแบบนี้เลยค่ะ พันเสร็จแล้วนะคะ จะเหลือปลายไว้นะคะ เอาไว้ติดกาวค่ะ นี่พับ มากลางๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ นะคะ แต่วงมันเล็กไปใช่ไหมคะ เราต้องต่ออีกเส้นหนึ่งค่ะ เอาสีน้ำตาลมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขัดกันไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทากาว พับมาตรงกลางแบบนี้อีกรอบ นี่ค่ะ วงก็จะใหญ่ขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาติดกลีบกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ กลีบอย่าเพิ่งแบออกนะคะ ทำให้เป็นลักษณะเดิมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วัดระยะนะคะ กลีบของเรา อยากได้ยาวอยากได้สั้นนะคะ ได้หมดเลยค่ะ นี่พอเป็นระยะที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ติดกาวได้เลย นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะติดนะคะ โดยติด ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ กลีบเราจะได้เท่ากันนะคะ ส่วนตรงโคนของกลีบนะคะ เราจะทำการ ดัดงอขึ้นมานะคะ มันจะได้ ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ย ติดไปให้ครบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติดทีละสอง ติดเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ กลีบเราจะได้เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ลักษณะนี้มานะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกลีบเลี้ยงกันนะคะ นี่ค่ะ เอาสีเขียวที่ตัดครึ่งแล้วนะคะ มาพับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วัดนะคะ ได้3เซนค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็จิกนะคะ แล้วก็หมุน 1-2 รอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พับลงมาแบบนี้เลย แล้วก็สอด เอาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปในรูได้เลยค่ะ แล้วก็จับสลับกันนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ 1-2 รอบนะคะ จะได้ลักษณะนี้มาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแหลมกว่านี้นะคะ สามารถเอากรรไกรเล็มขนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ อีก 4 กลีบ ให้ได้5 กลีบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มติดกันเลยค่ะ ติดด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะใช้1กลีบก่อนนะคะ วัดระยะค่ะ พอมั่นใจแล้วนะคะ ติดกาวได้เลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ ใช้ก้านดอกไม้นะคะ จิ้มลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ กาวร้อนนะคะ ติด เข้าด้วยกันค่ะ บีบๆนิดนึงนะคะ ให้มันแห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะ เพื่อนๆสามารถตัดออกได้อีกนะคะ นี่ค่ะ กดไว้สักพักหนึ่งนะคะ พอกาวแห้งแล้วค่ะ นี่จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ใช้เทปพันก้านนะคะ พันให้รอบนะคะ โดยการติดกาวสักนิดนึงนะคะ ติดกาวนิดนึงนะคะ อันนี้เยอะไปนะคะ ต้องรอให้แห้งสักพักเลยค่ะ ถ้าติดกาวเยอะไปนะคะ เราต้องติดแค่นิดเดียวนะคะ พอมันแห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆก็พัน ก้านลงมาได้เลยนะคะ ต้องรอกาวแห้งนะคะ ถ้าใครติดเยอะนะคะ นี่ค่ะ พอแห้งแล้วเราสามารถพันลงมาได้เลยนะคะ พอพันได้สักระยะแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาใบมาติดได้เลย นี่ค่ะ พันไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำก้านยาวก็ได้นะคะ หรือว่าก้านสั้นก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วดอกทานตะวันของเรา นี่ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่กลีบมันยังไม่บานใช่ไหมคะ เราก็ ดัดกลีบ ขึ้นมาเลย โดยใช้นิ้วชี้นะคะ ดันข้างล่างขึ้นมานะคะ โค้งๆขึ้นมา นี่ค่ะ ดันให้มันแบออกนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะดูใหญ่ๆ กลีบใหญ่ๆนะคะ ดู สมูทละมุนมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วดอกทานตะวันของเราค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ วิธีทำขั้นตอนนะคะ ทุกอย่าง ถ้าเพื่อนๆนะคะ สงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถลดขนาดลงหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลย นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ